ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ในเด้อสวัสดีครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูแซ่บๆง่ายๆนะครับเป็นยำไข่ดาวนะครับผมกะบ่มีส่วนประกอบหลายมาเบิ่งส่วนประกอบอันดับแรกใส่ไข่สี่หน่วยนะครับผมแล้วก็บักพริกขี้หนูสวนโขลกละเอียดนะครับผมความเผ็ดตามเฮามักเด้ออันนี้เป็นเครื่องปรุงเป็นน้ำปลานะครับผมแล้วก็ขาดบ่ได้น้ำตาลนะครับผมเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะครับผู้ใดบ่มีแล้วก็น้ำมะนาวนะครับผมอันนี้เป็นหอมใหญ่ซอยแล้วก็ตังโอซอยนะครับผมแล้วก็บักเขือเลนซอยนะครับแล้วก็หมูสับนะครับผม มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับว่าผมสิเฮ็ดจั่งใดนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเอาน้ำใส่กระทะซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเอาหมูสับของเฮานะครับลงไปนะครับไปลวนให้มันสุกนะครับผมลวนให้หอมพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องให้น้ำมันอันนี้นะครับผมเป็นหยังคือต้องใส่หมูสับเพราะว่าบ่อยากให้กินแค่ยำไข่ดาวซื่อๆนะครับอยากให้มันมีเนื้อมีหยังมาเพิ่มนะครับผมแซ่บนะครับผมพอลวนสุกแล้วนะครับผมเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ตักผักให้มันเย็นซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องจั่งเอาไปยำนะครับผมนั่นล่ะอุ้ยหอมแต่หมูสับก็ยังหอมแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเอากระทะ เปล่าๆมาใส่น้ำมันค้างให้มันร้อนนะครับตอกไข่ใส่ถ้วยไว้นะครับผมนั่นละเอาไข่ลงไปทอดนะครับให้มันกรอบๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอากรอบสะพันว่าที่ยำแล้วแขวหักนะครับผมแขวบ่หักยัดเส้าทอดนะครับผมนั่นละทอดมาได้กรอบๆก็สิประมาณนี้นะครับผมตักขึ้นมาพักใส่จานให้มันเรียบร้อยนะครับนั่นละอุ้ยพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บนะครับกรอบๆทั้งนั้นเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องจากนั้นนะครับผมก็สิเอาไข่มาเลี้ยงใส่จานนะครับผมเฮาสิกินโล้นๆบ่ได้นะครับผมต้องเอามาเลี้ยงให้มันเป็นวงกลมเท่านั้นนะครับเพราะถือเคล็ดเป็นวงกลมนะครับผมจากนั้นผมก็สิเฮ็ดน้ำยำนะครับผมน้ำยำผมก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาลก่อนเด้อแล้วก็น้ำปลาตามลงไปนะครับผม ตามด้วยบักพริกของเฮานะครับผมผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อบีบบักนาวลงไปสักสองหน่วยนะครับผมผู้ใดมักส้มก็เอาส้มไปนะครับผม คนทุกอย่างคนให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลายดีนะครับผมคนเป็นโลดนะครับผมระหว่างคนก็อย่าลืมซิมรสนะเด้อปรุงรสถืกปากเจ้าของกินนะครับอย่าปรุงรสตามข่อยหลายกะบ่บ่ดีปานใดเนาะเพราะว่าผมเป็นคนกินรสบ่จัดนะครับผมตามนั้นเลยนะครับคนไปโลดนะครับผมมาพี่น้องป้องไปนะครับผมยำไข่ดาวเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมเพราะว่าช่วงโควิดกะย่านคนอยู่บ้านก็อยากเมื่อกอดนะครับโอ้ยมันเกี่ยวอิหยังกันน้อที่นี่ <laughs> จังใดกา มาเบิ่งให้มันจบนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับผมใส่ลงไปโลดนะครับเพื่อความหอมสดชื่นใส่บักเขือเลนนะครับบักเขือเลนใหญ่แล้วก็ใส่ตั้งโอลงไปนะครับผมจากนั้นเราก็คนเครื่องทุกอย่างให้มันเข้ากันดีเลยเด้อคนให้น้ำยำกับอันหมูสับกับผักนะครับเข้ากันเฮาก็เอาไปราดใส่ไข่ดาวที่เฮาจัดจานเตรียมไว้นั่นเองนะครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับยำไข่ดาวของเรากรอบๆนะครับหากมักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อเถอะนะเอาเมนูแซ่บๆมาฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อ ง